สวัสดีครับกฤษดาครับคลิปนี้ผมจะมาทดลองดูสุริยุปราคานะครับ วันนี้นะครับ ประเทศไทยเราสามารถรับชมได้ ไม่สามารถรับชมได้ตาเปล่านะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริม เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ผมมี มาลองทดสอบ เป็นกล้องดูดาวครับ ราคาประหยัดมาก ซื้อมานานแล้วล่ะ ก็ซื้อมาใช้นานแล้วจนเลน ตัวเลนมีราขึ้นแล้วครับตัวเลน ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ มันจะมีตัวเขาเรียกว่าตัว solar filter อันนี้มาให้ด้วยนะฮะแต่ช่วงนั้นผมไม่ได้สนใจไม่ได้ใช้ ตอนแรกว่าจะหายไปแล้วหาไม่เจอแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลองใช้ดูครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ สุริยุปราคาวันนี้ นะครับ นี่ เอามาใส่กับนี้เลยครับ ใส่เข้าไป นี่เลย ติดกับกล้องดูดาวตัวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากดูดาวได้แล้วก็สามารถเอาไปเป็นกล้องส่องทางไกลก็ได้นะครับ เอาไว้ส่องนกอะไรที่ระยะไกลๆได้นะครับวันนี้เวลา 13:43 น.ของวันอาทิตย์ 21 มิถุนายนนะครับวันนี้แดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ กล้องนะครับส่องเข้าไปที่เลนตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือครับจ่อเข้ากับเลน นี่นะครับ โอ้สั่นมากเลยโอ้ สุดท้ายอันนี้ใช้ยากครับ ถอดออกมาครับถอดมาเลย นี่ฮะสุดท้ายเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมาใช้อันนี้ครับ เป็นกล้อง Panasonic Lumix นะครับ Super Zoom ต่อเข้ากับฟิลเตอร์นี้ อันนี้นะครับ ใช้มือเนี่ย ใส่เลย เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าภาพออกมาจะเป็นยังไงครับ ไป ตอนนี้ก็ใส่กับฟิลเตอร์เรียบร้อยครับเราลองมาซูมกันดูครับผม ปึ๊บ เริ่มเห็นแล้ว ครับซูมอีกครับซูมอีก มันจะโฟกัสยากนิดนึงนะครับ ซูมอีกไป ซูมอีก นี่ครับ สวยงาม ครับผมสวยงามเลยครับ คลิปนี้ผมได้ปรับความละเอียดสูงมาเป็นวิดีโอ 4K ให้ดูกันครับ
และยังมีอีกวิธีหนึ่งแบบง่ายๆนะครับ สามารถรับชมด้วยตาเปล่าและปลอดภัย 100% ครับ
จะใช้ตะแกรงนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องครัว เราเดินไปที่ครัวเลยครับ ง่ายๆครับ เราหาเจ้านี่นะครับ นี่เลยแล้วก็เอามาส่องนี่ครับ มาดูกันครับผม ง่ายๆเลย เป็นการดูจากเงา นี่ครับผม เห็นไหมฮะ วางไว้งี้ครับ นี่จะเห็นเป็นเงา สวยนี่ครับผม นี่คือการชมแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นหลายดวงเลยทีเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปด้วยภาพสวยๆของสุริยุปราคากันครับ